กราบสวัสดีคนรักรถไฟทุกท่านนะครับ วันนี้เราก็มาพบมาเจอกันกับทางรถไฟสายตะวันออก ริมทางนะครับ สวัสดีวันจันทร์ ท้องฟ้ากับอากาศที่ร้อนแรง อากาศร้อนครับ แต่ก็ยังดีมีลมทุ่งคอยให้คลายร้อนได้นะครับ วันนี้เรามารอดักถ่ายขบวนยามเย็นนะครับว่าจะมีอีกกี่ขบวนที่วิ่งยามเย็นเวลานี้กับทางรถไฟสายตะวันออก เดี๋ยวไปรอชมกันครับ ขบวนแรกมาแล้วนะครับ เป็นขบวนรถสินค้าทำขบวนโดย คิว เอส วาย คิว ซี นั่นเอง ต้นทางท่าเรือแหลมฉบังนะครับ ปลายทางศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบัง โอ้พระเจ้า ห้าสองสามสาม ลูกรักผมครับ สุดยอด นานมากแล้วครับ ไม่ได้เจอกันเลย ตั้งแต่ไปอยู่แถวบางซื่อเนี่ย ลืมหน้าลืมตากันเลยครับ รากมาไม่ค่อยยาวนะครับ เดินทางปลอดภัย ท้ายดี ไปชมกันต่อครับตอนนี้เราย้ายมาอยู่จุดตัดระหว่างคลองอุดมชลจรนะครับ กับสถานีคลองหลวงแพ่ง จุดตัดทางถนน ขบวนที่จะเข้าผ่านคือขบวนรถธรรมดาที่ สองเจ็ดเจ็ด ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปลายทางสถานีกบินทร์บุรี รถขวัญใจนักเรียนนะครับ โอ้มาแล้วครับทำขบวนมาโดยอัลสตอมนะครับ มารอชมครับว่าจะเป็นอัลสตอมหมายเลขอะไร เครื่อง เอ็ม ที ยู นะครับ Alstom สี่หนึ่งสี่หก นะครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ ขายดี เรามาหยุดรอถ่ายขบวน สองแปดสี่ ที่กำลังออกจากป้ายหยุดรถคลองอุดมชลจรนะครับ ทางก่อนขึ้นสะพานข้ามคลองหลวงแพ่งครับ ต้นทางจุกเสม็ดปลายทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ขบวน สองแปดสี่ ทำขบวนโดยรถจักร Alstom มารอชมครับ ว่าเป็น Alstom หมายเลขอะไร แต่หน้าคุ้นๆ โอ้โห อาทิตย์ที่สองนะครับ ที่ยังใช้หัวรถจักรคันนี้อยู่นะครับ Alstom สี่สี่หนึ่งแปด นะครับ เครื่องยนต์พิวสติ๊กทำขบวน สองแปดสี่ มาแล้วครับ เดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ สายดี มาต่อกันเลยนะครับ เรามาอยู่ที่สะพานข้ามชานชาลาที่สถานีเปรง มารอชมขบวนรถธรรมดาชานเมืองนะครับ กำลังทำขบวน มาไกลๆครับผม มีขบวนรถเข้าสถานีเปรงนะครับ เป็นขบวนรถธรรมดาที่ สามเจ็ดเก้า ต้นทางกรุงเทพหัวลำโพงนะครับ ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ทำขบวนมาโดย Alstom นะครับ เครื่องยนต์พิวสติ๊กหมายเลข สี่สองหนึ่งสาม นะครับเข้าจอสถานีเปรงครับ เพื่อรับส่งผู้โดยสาร ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ข้างบนนี้ลมแรงมาก เสียงลมอาจจะดังหน่อยนะครับ ขอโทษมากๆครับผม ได้เวลาปล่อยขบวนรถแล้วนะครับ มาฟังรอบเครื่องของ Alstom สี่สองหนึ่งสาม กันครับ เครื่องยนต์ Pielstick สุดยอดควันดำเลยครับ
ไปดี เดินทางปลอดภัยนะครับ ถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านครับ
บรรยากาศยามเย็นบนสะพานข้ามชานชาลาที่สถานีเปรงนะครับ ชมพระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ไม่นานนักมีขบวนรถสินค้า มุ่งตรงมาจากศูนย์กระจายสินค้า ไอ ซี ดี ลาดกระบังครับ ปลายทางท่าเรือแหลมฉบังกำลังจะผ่านสถานีเปรงนะครับ นายสถานีใจดี ออกมายืนรอโบกธงแล้ว มารอชมกันครับว่า คิว เอส วาย หมายเลขอะไรทำขบวนสินค้าเรามา
ฮะ
วันนี้ร้อนจริงๆนะร้อนมาก ร้อน ร้อนเยอะเลยวันนี้ร้อน อาบน้ำไปสองครั้งเลยไม่หายร้อน
ข้างในมีแอร์ไหม
ข้ามจุดตัดเหนือสถานีเปรงมาแล้วนะครับ คิว เอส วาย หมายเลข ห้าสองหนึ่งสี่ ครับผม ทำขบวน เป็นรถจักรที่แรงยังดีเลยนะครับ ลากมายาวๆท้ายดีเดินทางปลอดภัยครับ เราก็มากันอีกมุมหนึ่งลงมาถ่ายด้านล่างครับ ตอนนี้ได้เวลา ขบวนรถธรรมดาชานเมืองนะครับที่ สามเก้าหนึ่ง นะครับ กรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานีชุมทางฉะเชิงเทรานะครับ ได้เข้าสถานีเปรงแล้ว ทำขบวนโดยอัลสตอมนะครับ เครื่องยนต์พิวสติ๊กนะครับ ดั้งเดิม
มารอชมครับว่าวันนี้อัลสตอมหมายเลขอะไรทำขบวน สามเก้าหนึ่ง มานะครับ
บอกตรงๆครับมองไม่เห็นไฟเมกะไลท์สว่างมาก
ได้เวลาออกแล้วครับ
ตำนานครับ ตำนาน
ลุ่มน้ำยมนะครับ สี่สองหนึ่งแปด
รอบเครื่องสุดโหดครับ สุดยอด
ขายดีเดินทางปลอดภัยถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ เราก็ลากันไปกับขบวน สามเก้าหนึ่ง นะครับ
ขอบคุณที่รับชมตั้งแต่ต้นยันจบนะครับ มาติดตามกันว่าเราจะไปถ่ายที่ไหนสถานที่ใด สำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่าสวัสดี เราพบกันครับ สวัสดีครับ